สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาฟันธง เลขเด่นสองตัวล่างครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น สองตัวล่างสรุปเลขสูตรสองชุดชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น จับคู่สองตัวล่าง ชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตร การคำนวณหาเลข ปักหลักสิบและปักหลักหน่วย ในชุดฟันธงเลขท้ายสองตัวล่างครับ เลขแต่ละสูตรครับสูตรหลักสิบและหลักหน่วยครับเมื่อได้สูตรตาม การคำนวณแล้วครับผมจะนำเลขไปชนกับอีกสูตรชุดหนึ่งครับเพื่อหาเลขชุดเด่นที่สุดนะครับในชุดฟันธง มาดูแนวทางการคิดการคำนวณครับในสูตรปัก หลักสิบล่างสามสูตรครับในสูตรหลักสิบนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักสิบล่างครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับหลักแสนคือหนึ่งครับ บวกหลักสิบล่างครับหนึ่งบวกหลักสิบล่างเท่ากับหลักสิบคือแปดครับเท่ากับหนึ่งบวกแปดครับในสูตรครับ แสนบวกสิบล่างเท่ากับหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับ เก้าครับได้เท่ากับเก้าแล้วก็นำเลขเก้าไปบวกกับเลขแปดที่หนึ่งครับ เก้าบวกแปดนะครับบวกหลักสิบครับเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดครับได้เจ็ดตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้เจ็ดครับ ได้เจ็ดก็เขียนเจ็ดนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือหกบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือแปด เก้าครับแถวที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับหกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่สาม เก้าคู่กับสี่ครับจะได้สูตรที่หนึ่งครับ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับสูตรที่สองให้นำหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือศูนย์ครับบวกหลักสิบล่างคือแปดครับเท่ากับศูนย์บวกแปดครับในสูตรครับพันบวกสิบล่างเท่ากับศูนย์บวกแปดครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดครับเรานำผลบวกไปบวกกับเลขแปดหลักหน่วย หลักสิบครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกครับได้กับสิบหกเอาหกตัวหลังไปเลขทำสูตรครับได้เลขหกครับเขียนเลขหกนับลดหนึ่งแต้มคือห้าครับ บวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเจ็ด แปดครับแถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่กับสามครับจะได้สูตรที่สองครับ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่สองหลักสิบครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักหน่วยบนครับบวกหลักสิบล่างครับหลักหน่วยบนคือหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคือสี่ครับบวกหลักสิบล่างคือแปดครับเท่ากับสี่บวกแปดครับในสูตรครับหน่วยบนบวกสิบล่างเท่ากับสี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังเลขทำสูตรครับสองตัวหลังครับนำสองผลลัพธ์ครับมาบวกแปดครับสองบวกแปดเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้เท่ากับศูนย์ครับศูนย์มาศูนย์นำศูนย์มาตั้งครับศูนย์ ตั้งเขียนศูนย์นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหนึ่ง สองครับแถวหนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับเก้าคู่สี่ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ดครับแต่ที่สูตรที่สามครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับเมื่อได้เลขสามสูตรครับ ได้เลขสามสูตรก็จะนับแต้มชนทั้งสามสูตรครับว่าเลขตัวไหนที่จะเด่นเป็นเลข หลักสิบล่างนะครับสามสูตรครับมานับแต้มแต่เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับหนึ่ง สามสูตรครับ เลขหนึ่งครับชนสามสูตรครับต่อไปเลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขสองชนสามสูตรครับ ต่อไปเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีครับต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีเลขสี่นะครับข้ามไปเลยครับต่อไปเลขห้าครับสูตรที่หนึ่งเลขห้าไม่มีครับก็ข้ามไปครับเลขหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับ เลขหกชนสามสูตรครับเลขหกนะครับชนสามสูตรต่อไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับ เลขเจ็ดชนสามสูตรครับต่อไปเลขแปดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามอ่าชนสองสูตรไม่ครบครับเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขเก้าไม่มีนะครับห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขเก้าข้ามไปเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับสูตรที่หนึ่งเลขศูนย์ไม่มีเลขศูนย์ครับสรุปตัวเลขนะครับ เลขที่ชนหลักสิบนะครับสามสูตรครับหลักสิบล่างในชุดฟันธงครับ จะได้เลขที่ชนกันมีอยู่สี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับมีหนึ่งมีสองมีหกมีเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อนะครับ หลักสิบชนสามสูตรได้สี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับแล้วก็มาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อนะครับ ปักหลักหน่วยสามตัวล่างครับสามหลักหน่วยล่างสามสูตรนะครับเลขปักหลักหน่วยล่างสามสูตร ในแต่ละสูตรนั้นก็จะนำเลข รางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับ คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคม มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับในแต่ละสูตรครับทั้งสามสูตรครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับ หลักหน่วยล่างสามสูตรสูตรที่หนึ่งให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยล่างคือสี่ครับเท่ากับ หนึ่งบวกสี่ครับแสนบวกหน่วยล่างเท่ากับหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับห้านะครับ ได้เท่ากับห้า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าได้เลขห้าไปเลขทำสูตรครับได้ห้าก็เขียนห้านะครับ นับลดหนึ่งแต้มคือสี่บวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหก เจ็ดครับแถวที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับสี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่กับสองครับใช้สูตรที่หนึ่งหลักหน่วยครับสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับต่อไปสูตรที่สองครับ ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยล่างครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับหลักพันก็คือ ศูนย์ครับบวกหลักหน่วยล่างคือสี่ครับเท่ากับศูนย์บวกสี่ครับในสูตรที่สองครับพันบวกหน่วยล่างเท่ากับศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ครับได้เลขสี่ก็เขียนสี่นะครับนับลดลงสองแต้มครับในสูตรนี้ครับ เขียนขีไว้นะเขียนสี่ไว้นับลดสองแต้มคือสาม สองครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือห้าครับแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับ สองคู่กับเจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่กับศูนย์ครับจะให้สูตรที่สองครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามครับสูตรที่สาม ให้นำหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วย บวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ครับบวกหลักหน่วยสองตัวล่างคือสี่ครับเท่ากับศูนย์บวกสี่ครับในสูตรครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยล่างเท่ากับศูนย์บวกสี่ได้เท่ากับสี่ครับ ได้เท่ากับสี่เอาสี่เป็นตัวตั้งนะครับสี่ตั้งนับลดสองแต้มครับสี่ สาม สองครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือห้าครับแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งนะครับสองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่กับศูนย์ครับ จะได้สูตรที่สามครับหลักหน่วยครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับเมื่อได้เลขสามสูตรหลักหน่วยครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็จะนับแต้มชนกันนะครับเพื่อหาเลขเด่นนะครับมานับแต้มตั้งแต่เลขหนึ่งครับชนกี่สูตรครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองสูตรที่สามไม่มีเลขหนึ่งข้ามมาเลยครับต่อไปเลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขสองชนสามสูตรนะครับเลขสองครับชนสามสูตรครับ ต่อไปเลขสามครับสูตรที่หนึ่งเลขสามไม่มีครับสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีเลขสามข้ามแล้วครับต่อไปเลขสี่ครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขสี่ชนสามสูตรครับ เลขสี่ครับชนสามสูตรครับต่อไปเลขห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรเลขห้าชนสามสูตรนะครับ เลขห้าชนสามสูตรครับต่อไปเลขหกครับหนึ่งสูตร ชนสูตรเดียวครับสูตรที่สองสูตรที่สามไม่มีเลขหกครับข้ามไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขเจ็ดชนสามสูตรครับ เลขเจ็ดครับต่อไปเลขแปดครับสูตรที่หนึ่งเลขแปดไม่มีนะครับข้ามนะครับเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรเลขเก้าชนสามสูตรครับ เก้าชนสามสูตรครับต่อไปเลขศูนย์ครับเลขศูนย์หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขศูนย์ชนสามสูตรนะครับ สรุปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง เลขชนสามสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสรุปเลขที่ชนกันจะได้เลขอยู่ที่เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์ครับสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หกตัวนะครับนี่คือ เลข หลักหน่วยล่างในชุดฟันธงครับผมจะนำเลขหลักสิบนะครับ หลักสิบสรุปสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด และหลักหน่วย หกตัวครับสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ไปชนกับสูตรเลขที่ได้คำนวณไปก่อนนะครับที่ได้คำนวณชุดสองตัวล่างให้ท่านสมาชิกได้ดูครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับมาดูการสรุป เลขนะครับนี่คือสูตรชุดที่หนึ่งครับสรุปเลขสูตรชุดที่หนึ่งหลักสิบก็คือ หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหลักหน่วยก็คือสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยครับมาสรุป เลขนะครับมาสรุปเลขสูตรชุดหนึ่งชุดชุดชุดสองครับ ชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งหลักสิบนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับชุดหนึ่งครับหลักสิบครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับในชุดนี้ครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ หลักสิบล่างครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับ เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง เลขสองครับเลขหกครับ เลขเจ็ดครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับสี่ตัวครับเป็นชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็หลักหน่วยครับชุดที่หนึ่งหลักหน่วยชุดที่หนึ่ง สรุปเลขสามสูตรชนนะครับสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ หลักหน่วยครับสองนะครับสอง เลขสองครับเลขสี่ครับ เลขห้าครับ เลขเจ็ดครับ เลขเก้าครับ เลขศูนย์ครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นี่คือชุดที่หนึ่งครับ ผมจะนำหลักสิบและหลักหน่วยสองตัวล่างชุดที่หนึ่งไปชนกับสูตรชุดที่สองที่ได้ลงคลิปไปก่อนนะครับ มาดูสูตรชุดที่สองนะครับสูตรชุดที่สองหลักหน่วยหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ในสูตรชุดที่สองครับหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างครับมาดูกันนะครับ ผมจะนำมาชนสูตรเด่นสองตัวล่างครับที่ได้ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกดูไปแล้วนะครับเป็นสูตรแนวทางการคิดคำนวณขึ้นมาใหม่ครับ สูตรหลักสิบสองตัวล่างและหลักหน่วยสองตัวล่างครับหลักสิบนะครับสี่สูตรนะครับสรุปชนสี่สูตรนะครับทั้งหมดสี่สูตรที่ได้ลงคลิปไปนะครับ จะมีเลขเด่นอยู่สามตัวครับสอง สาม แปดครับสอง สาม แปดนะครับหลัก สิบครับและหลักหน่วยครับหลักหน่วย เลขสูตรหลักหน่วยสองตัวล่างครับห้าสูตรครับสรุปเลขชนกันนะครับมีเลขชนอยู่ที่สองตัวครับสองกับเจ็ดครับ มีสองกับเจ็ดนะครับสองตัวครับหลักสิบ สอง สาม แปดครับหลักสิบนะครับสอง สาม แปดนะครับ มาดูด้านหลักสิบนะครับจุดที่สองครับสอง สาม แปดครับ มีสองครับ มีสามครับ มีแปดครับสอง สาม แปดครับ และหลักหน่วยครับหลักหน่วยที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ สองกับเจ็ดครับสองกับเจ็ดสรุปเลขชนห้าสูตรเลขเด่นหลักหน่วยสองตัวล่างครับสองกับเจ็ดครับ สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดครับสองกับเจ็ดครับ จุดที่สองครับสองกับเจ็ดครับ สองกับเจ็ดนะครับสรุปนะครับ สรุปชนสองสูตรนะครับสูตรชุดหนึ่งสูตรชุดสองครับ ด้านหลักสิบครับหนึ่งนะครับไม่ชนครับสองชนครับหกไม่ชนครับเจ็ดไม่ชนชนตัวเดียวครับ ชนตัวเดียวเด่นตัวเดียวครับก็คือเลขสองครับเลขชนครับเลขสอง ตำแหน่งหลักสิบนะครับเลขสองครับ แล้วก็หลักหน่วยครับ หลักหน่วยสองชนครับสี่ไม่ชนห้าไม่ชนเจ็ดชนครับเก้าไม่ชนศูนย์ไม่ชนชนสองตัวนะครับ ชนสองตัวก็คือสองกับเจ็ดครับ สองและเจ็ดครับ ด้านหลักหน่วยครับชนสองและเจ็ดนะครับนี่คือ สรุปเลขสองชุดชนกันนะครับหลักสิบเด่นเน้นตัวเดียวคือเลขสองครับหลักหน่วยสองตัวครับสองกับเจ็ดครับ มาดูการจับคู่สองตัวล่างครับสองตัวล่างจับคู่ดังนี้ครับสองตั้งหลักสิบนะครับจับคู่กับสองและเจ็ดครับหลักหน่วยครับจะได้ชุด สองตัวล่างดังนี้ครับชุดสองตัวล่างนะครับ มาดูการจับคู่ชุด สองตัวล่างครับ นำเลขสองจับคู่กับ หลักสองหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสองกับเจ็ดครับจะได้ชุดสองตัวล่างนะครับ ชุดสองตัวล่างก็คือสอง สองครับสอง สองและสอง เจ็ด สองชุดนะครับ เด่นสองมีเลขเรียงกันสองชุดนะครับเลขในชุดฟันธงสองตัวล่างครับ สอง สองและสอง เจ็ดครับ ในสอง สองและสอง เจ็ดจะมาตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่ครับสูตรนี้ ที่คำนวณไว้นะครับจะมาตามเลขเด่นตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับนี่คือแนวทางที่ผมได้ หาข้อมูลเลขสูตร ทั้งสูตรใหม่นะครับมาคิดคำนวณให้กับท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนชุดเด่นครับระหว่างเลขสองสองกับสองเจ็ดครับ สองสองกับสองเจ็ดครับ น้ำหนักมาที่นะครับ น้ำหนักมาที่ครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นระหว่างสองสองกับสองเจ็ด ถ้าดูตามสถิติย้อนหลังไปนะครับสถิติย้อนหลังในงวดของ วันพุธนะครับวันพุธ วันพุธที่ เลขที่เคยออกในวันพุธนะครับในปีสองพันห้าร้อย มาดูเลขสถิตินะครับที่ออกวันพุธครับ เลขท้ายสองตัวล่างที่เคยออกตรงกับวันพุธนะครับเคยออก นะครับคืออยู่ที่สองสองครับเคยออกนะครับ ส่วนสองเจ็ดนี่ก็ตัวเลขสองเจ็ดก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับสองตัวนะครับสองสองหรือสองเจ็ดครับผมสรุปเน้นนะครับ ผมสรุปเน้นชุดเดียวครับเด่นชุดเดียวนะครับเน้นไปที่สองสองครับน้ำหนักครับระหว่างสองสองกับสองเจ็ด ให้น้ำหนักไปที่ชุดฟันธงครับเลขท้ายสองตัวล่างคือสองสองครับความน่าจะเป็นนะครับสองสองครับส่วนเลขตัวเดียววิ่งครับ ตัวเดียววิ่งเน้นไปที่เลขสองครับความน่าจะเป็นนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางที่ ผมได้สรุปสูตรให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่คือข้อมูลนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคนก็ โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่เป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะครับที่ผมได้สรุปสูตรนะครับจับคู่ชุดสองตัวให้กับท่านสมาชิก ได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ก็ในสูตรนี้ จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่หรือว่าจะไม่มาตามสูตรคำนวณก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขท้ายสองตัวล่าง สรุปชุดสองตัวล่างจะเป็นเลขเด่นตามสูตรคำนวณหรือไม่จะเป็นสอง สองหรือสอง เจ็ดครับส่วนชุดเน้นที่เน้นชุดเด่นก็คือน่าจะเป็นสอง สองมากกว่าสอง เจ็ดครับเลขวิ่งตัวเดียวคือเน้นไปที่เลขสองครับนี่คือข้อมูลนะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขท้ายสองตัวล่าง การคำนวณสูตรเป็นสูตรคิดค้นขึ้นมาใหม่ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามเลยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับท่านสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ